หลายๆคนที่กำลังมีแฟนนะครับแล้วรู้สึกว่ากำลังสับสนในความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเราควรจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ดีไหมหรือควรจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้ดีแต่อีกใจนึงก็ผูกพันอะแต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นี้แหละแล้วก็เกิดความสับสนแบบนี้บางคนอาจจะเกิดมานานนะคือแบบเป็นปีๆอะแล้วแบบก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีคลิปนี้ครับผมจะมีข้อมาให้คุณเช็คว่าเฮ้ยถ้าหากว่าคุณรู้สึกแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งนะผมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไปได้ยากแหละเพราะอะไรเพราะบางทีอะมันเป็นสิ่งที่คุณพยายามแก้ไขกันมาแบบหลายครั้งแล้วอะแต่มันก็แก้ไม่ได้สักทีเพราะบางทีผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้นะบางทีการอยู่ต่อไปมันอาจทำให้คุณแบบเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นมันอาจจะถึงจุดที่คุณจำเป็นต้องเลือกแล้วว่าต้องตัดใจแล้วแหละมาดูเลยครับว่าห้าข้อนี้มันมีอะไรบ้างมาเริ่มเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยปัญหานี้เจอกันเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวคือเรารักเขาอยู่อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อแต่เขาไม่รักเราละเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรเพื่อความสัมพันธ์นี้แหละพอไอ้ความต้องการเนี่ยมันแตกต่างกันอ่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแต่เรื่องเศร้าเสียใจทะเลาะกันบ่อยๆแล้วคุณลองคิดดูว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงแก้ไม่ได้การที่คนหมดรักคุณอ่ะแล้วคุณก็ทำดีพยายามทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปทางที่ดีแต่มันกลับส่งผลเสียมากขึ้นเรื่อยๆคุณคิดว่าถ้าทำแบบเดิมต่อไปจะเป็นไงมันก็ไปไม่รอดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้มานานแล้วนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มจะไม่ไหวแล้วให้คุณตัดใจและพอทันทีเพราะการพยายามต่อไปมันไม่ช่วยให้ดีขึ้นต่อมาข้อที่สองครับก็คือไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกันครับบางทีอาจจะเป็นแบบไม่ไว้ใจกันทั้งคู่หรือฉันไม่ไว้ใจเธอหรือเธอไม่ไว้ใจฉันความสัมพันธ์จะเป็นไงรู้ไหมมันจะทะเลาะกันบ่อยกับความระแวงที่มันไม่เป็นความจริงคนเราเนี่ยเวลารู้สึกระแวงเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เซนส์เรามันทำงานเนาะว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องมีอะไรแน่ๆเลยแล้วพอคุณสงสัยคุณทำไงคุณก็ต้องไปถามเขาแล้วพอถามไปถามมาเป็นไงคุณก็จะทะเลาะกับเขาพอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสุดท้ายแล้วคุณกลายเป็นคนที่งี่เง่าแล้วบางทีการทะเลาะกันตรงเนี้ยมันเหมือนการทะเลาะกันฟรีเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คาใจคุณอยู่ดีเพราะเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ยถ้าหากว่ามันสะสมมานานแล้วอันเนี้ยผมเชื่อว่าคนที่ฟังตรงนี้อยู่คุณจะรู้ดีว่าความไว้ใจตรงเนี้ยมันไม่สามารถกลับไปจุดเดิมได้แล้วและพอมันถึงจุดเดิมไม่ได้คุณคบต่อไปคุณก็ระแวงมากๆอยู่ดีและมันก็จะต่อมาที่ข้อสามเลยคือคุณรู้สึกแย่กับตัวเองคนเราถ้าหากเรารู้สึกดีกับตัวเองเราก็จะมีความสุขเนาะต่อให้อยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้นะแต่เมื่อไหร่ถ้าหากว่าเรารู้สึกแย่กับตัวเองแล้วเรามีแฟนและแฟนเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันเป็นแบบนี้วะอันเนี้ยคือแย่แหละเพราะอะไรเวลาที่คุณงี่เง่าใส่เขาคุณแค่อยากหาความจริงคุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากได้คำตอบแต่การที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนงี่เง่าขี้ระแวงขี้หึงหรืออะไรก็แล้วแต่พอคุณรู้สึกแบบนี้เข้าเรื่อยๆมันทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบตัวเองแล้วลองนึกย้อนกลับไปในอดีตดูนะเวลาที่คุณมีความสุขและชอบตัวเองอะถ้าลองถามว่าเฮ้ยคุณอยากเห็นตัวเองงี่เง่าไหมคุณเป็นคนงี่เง่าไหมคุณบอกว่าคุณไม่เอาคุณไม่ชอบงี่เง่าคุณไม่ชอบเป็นคนไร้เหตุผลแต่ตอนนี้ในเวลาที่คุณจำเป็นต้องดึงบทบาทนั้นมาใช้เพื่อปกป้องตัวเองอะแล้วถ้าคุณไม่ดึงมันมาใช้กลายเป็นว่าคุณอาจจะดูโง่หรือถูกหลอกได้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้คุณต้องดึงตัวตนที่คุณไม่ชอบออกมาใช้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นแบบนี้ไปนานๆเข้า คุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่ภาคภูมิใจตัวเอง เพียงเพราะว่าเขาทำให้คุณต้องเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่เลิกกันตอนนี้ไม่ใช่แค่ทำให้คุณเสียเวลานะ แต่มันทำให้คุณเนี่ยไม่ชอบตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือความคาดหวังไม่ตรงกันครับ บางคนคาดหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องเป็นแบบนี้ บางคนคาดหวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนี้ พอความคาดหวังมันไม่ตรงกันปุ๊บ มันไม่มีใครผิดใครถูกนะ มันเป็นแค่ความต้องการของคนสองคนที่มันไม่ตรงกันเฉยๆ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าฉันถูก อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าฉันถูก คนที่ถูกสองคนมาคุยกัน คุณคิดว่าเป็นไงครับ ทะเลาะกัน เพราะมันไม่มีใครยอมรับว่าฉันผิดเลย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีแต่เรื่องทะเลาะกัน มีแต่เรื่องขัดแย้งกัน และความสัมพันธ์นะครับ ถ้าหากว่าเราเป็นทีมเดียวกันอะไรอะไรมันก็ราบรื่น แต่พอความสัมพันธ์ที่มันเป็นคนละทีมกันคุยอะไรกันไปปุ๊บ อันนี้ก็ขัดขาขัดแข้ง อันนี้ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขและทะเลาะกันบ่อย สุดท้ายจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ายอมแพ้และหมดรักไปด้วยความเหนื่อย ต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขเวลาที่คุณอยู่คนเดียวถ้าหากว่าคุณรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ที่แบบไม่อยากอยู่กับแฟนแล้วหรือมีช่วงเวลาที่คุณได้อยู่คนเดียวแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีความสุขจังวะคุณต้องลองกลับไปเช็คแล้วว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันถึงทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันอึดอัดกว่าการที่คุณอยู่คนเดียวมันต้องมีเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะมองไม่เห็นแต่ความรู้สึกข้างในของคุณเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าตรงไหนมันรู้สึกสบายใจกว่ากันอันเนี้ยคุณต้องไปเช็คละและเนี่ยครับก็คือห้าข้อที่บ่งบอกว่าคุณควรออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้วผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องครบห้าข้อนะเพราะทุกข้อเนี่ยคือมาแรงหมดถ้าคุณโดนข้อใดข้อหนึ่งแล้วไม่สามารถแก้ได้นั่นก็ถือว่าเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วถ้าหากว่าใครเจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครดีรู้สึกว่าอยากมีเพื่อนที่แบบคอยคุยเรื่องเดียวกันเป็นกำลังใจให้กันและกันตอนนี้ผมสร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งครับชื่อ Moving on with Chong Charis กลุ่มนี้จะเป็น community ที่ให้ทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันคุณจะได้รับความเห็นจากคนหลายคนที่เจอประสบการณ์เดียวกับคุณเป็นร้อยๆพันๆคนเลยเขาจะมาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยเขาเจอแบบนี้เขาแก้ยังไงและรวมทั้งตัวผมเองด้วยที่ว่าผมจะคอยเข้าไปไลฟ์คอยให้คำปรึกษาทุกคนแบบที่แบบข้างนอกเราไม่ได้ทำกันทำกันเฉพาะในกลุ่มนี้เท่านั้นซึ่งกลุ่มนี้นะครับเข้าฟรีถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถพิมพ์คำว่า Moving on with Chong Charis นะครับตรงช่อง Search Facebook ได้เลยคุณจะเจอกลุ่มนี้หรือถ้าหากว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับคุณสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับซึ่งกลุ่มนี้ครับผมจะปิดรับคนในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับหรือถ้าหากว่าคนครบ สองหมื่น คนแล้วผมจะปิดรับคนกลุ่มนี้ทันทีนะครับเพราะว่าผมจะดูแลไม่ไหวหากว่าใครสนใจนะครับรีบสมัครกันเข้ามาเลยแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ